มาเบิ่งพอสร้างนุนดังไฟเนาะจ้ะก่อไฟ เฮ็ดแบบบ่มีอัน ไม้อ้อยเนาะจ้ะอันนี้น้ำมันพืช ที่เขาใส่ทอดแล้วเนาะจ้ะบ่ต้องเอาถิ่มเอาใส่ขวดเก็บใส่ขวดไว้ถ้าอ้อยไฟจ้ะพี่น้อง สิดังไฟปิ้งไก่จ้ะมื้อนี้ จุด จ้ะ สิคอยเอาวางใส่เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะวางใส่ พอให้ถ่านกาแล้วเราจะค่อยมาปิ้งไก่กันเลยเนาะจ้ะพี่น้องปิ้งไก่ด้วยเตาถ่าน จ้ะเอาใส่ เดี๋ยวรอถ้าให้ไฟกาเนาะจ้ะพี่น้อง
ก็ปล่อยไว้เลยบัด
ปล่อยไปเลยจ้ะพี่น้อง ติดจ้ะเฮ็ดแบบนี้ติดแท้ๆ <laughs> เดี๋ยวรอให้ไฟกาเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แม่อ้วนสิพามาปิ้งไก่บ้านเนาะจ้ามักแล้วเนาะจ้ามักแล้วอันนี้ก็สิเป็น นี่จ้าเครื่องในเอาใส่เตาได้เลยจ้า แม่อ้วนก็สิพาปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านนี่จ้าเอาใส่เตา ย่างด้วยเตาถ่าน หอมๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปิ้งเทละซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ ฝาหม้อปิดไว้ให้มันหอมพี่น้อง ปิ้งไก่บ้านสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ นี่จ้ะ เฮาก็ปิ้งไปเรื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ปิ้งไก่บ้าน หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยปิ้งด้วยเตาถ่าน เดี๋ยวจะค่อยกลับด้านเนาะพี่น้อง ปิ้งไปอีกจักหน่อยก่อน มันหยังเนาะ ปกเปกปกเปกอยู่ตัวนะ อืมไก่บ้านมันดีตัวพี่น้อง อืม อืม ไก่สิสุกแล้วจ้า กำลังได้ที่ กลับด้านก่อนพี่น้อง ใหม่ซะละ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์หลาย <laughs> ปิ้งไปปิ้งมาปิ้งไก่ใหม่ซ้ำซะ เนาะพี่น้อง หอมห่วยห่วยนั่นก็ว่าแล้ว หอมห่วยห่วย แซ่บแต่เด้นี่ อันนี้ปิ้งให้พ่อสร้างนุ้นจ้าเรามัก นี่นี่นี่เรามัก มักข้างใดพ่อสร้าง
ข้างขวามันยังหนัก
<laughs> เรามักข้างขวาพันนาพี่น้องปิ้งไก่บ้าน มักสูตรพ่อช่างนูนนะจ๊ะ มักไก่บ้านปิ้งแซ่บๆกินน้ำกัน จ้ะปิ้งบ่เบิดดอกพี่น้องปิ้งเบิดซะแล้วก็สิกินบ่หมดเพียจงไว้หลายอันอยู่ ป๊าดเหลียงอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ยพ่อ หอมห่วยห่วย ปิ้งไก่สิสุกแล้วจ้า ถ้ามากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน แม่อ้วนพากินพาแซ่บมื้อนี้พามาปิ้งไก่บ้าน หมักเกลือนะจ๊ะกะหมัก มีเกลือกระเทียมแป้งนัว นิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลซอส ฝาเขียวซอสหอยนางรมนะจ๊ะเอามาปิ้ง นั่นขอยว่าแล้วอันนี้มันสิไหม้ วันนี้ทำเมนูปิ้งไก่บ้าน จ้าบัดนี้อันอันนี้สุกแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็เอาออกไปพักไว้เนาะจ้าใส่จาน อันใดที่สุกแล้วเราก็เอาออกไว้นะจ้า อันหนึ่งข้างหนึ่งพอสร้างนู้นออกไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่จ้า ปิ้งตับ สุกแล้ว นี่จ้าเราเอาผักใส่จานไว้ เดี๋ยวทางนี้ใส่อีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ทันได้สุกปานใด จ้าปิ้งไก่แซ่บๆแวะมากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้ามากิน ปิ้งไก่บ้านนำแม่อ้วนแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าปิ้งแบบบ้านๆ ปิ้งด้วยเตาถ่าน อันนี้ก็สุกแล้วมั้งจ้ะพี่น้อง จ้าสุกแล้ว เหลืออันนี้ ตัวหนึ่งนี่แม่อ้วนปิ้งบ่เบิดได้จ้ะพี่น้อง จะปิ้งไม่หมดนะคะ อ้าวสุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ นี่เป็นอันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บมักกะไลถืกใจกะแชร์ให้แม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้าฝากกดติดตามแม่อ้วนนำเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้าเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ